เริ่มนะครับแม่สองทุ่มนะครับแม่ เขี่ยก่อนครับ เปิดมาติดหลังของหนังยางนะครับ ตอนนี้ อ่าโดนแซะ ข้างหลังครับฟาวเป็นลูกฟรีคิกครับ มาถึงก็มีฟรีคิกให้โชว์โชว์ดูดูกันก่อนครับ กัปตันทีมนะครับเป็นคนยิงครับ ของสองทุ่มจะมีแรงยิงไหมครับนั่นนะ โอ้โหไอ้นั้นยิงหรืออะไรครับนั่น มงสกัดออกไป เขี่ยมาให้ครับไหลมาตรงนี้ขึ้นมาครับแบ่งเด้งมาด้านซ้าย วิ่ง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 ไปโอ้ยหล่อครับลูกนี้ลูกหล่อ ตัดมาบีบมาให้เพื่อนคืนข้างหลัง มาที่ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูไอ้เจ้าโอ้โห โคตรโหดอ่ะ โอ้นิ่งมากครับ เอาละครับ สองทุ่มครับจ่ายมาด้านซ้ายมองมาครับบีบไปเพื่อนดูหนึ่งจังหวะจิ้มหนีตัวประกบมาได้เปรียบอยู่หักมาครับ กรรมการบอกไม่ได้นะครับ อ่ารอบนี้โดน โดนแซะครับพี่แกครับ ฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งครับจุดที่เดิมให้ครับการเปลี่ยนคนยิงครับแหม อีกคนยิงเบาอีกคนยิงติดนะครับ เดี๋ยวครั้งที่สามน่าจะมีอะไร เกิดขึ้นตอนนี้เป็นลูกทุ่มของสองทุ่มครับ ทุ่มมาแล้วครับลูกนี้ไม่ถึงครับ
ตัวนี้ตัวนี้เล่นซ้ายไปเลยปุ๊กเล่นขวาเลยสลับเลย ดี ดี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  เล่นเล่น เดินชิดเลยจอเดินชิดเลย ได้ ใจเย็น เดี๋ยวตนเล่นได้ ให้ก่อนให้น้องหลักขาดเกินน้อง มามามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ดี เยี่ยมเสาดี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 กดไว้กดไว้ โดนเดิน ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังหน่อย
จ้องลงมาจ้องลงมา
ดีดีดี
วิ่งขวาให้ด้วยคน
ขวานี่นอนไปบ้านไปบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
ทีได้ ที เร็วที ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่
หันหน้าเลยทีทีได้หันหน้าหาเลย
ส่วน ตัวไอโป้ก่อน
ใจเย็น
เดี๋ยวปุ๊บดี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 
ได้ ได้ทีโอเค
เอาหน่อย
เร็ว ลองได้ลองสอง
เดี๋ยวก่อนก่อนไป ไป ไปได้แอมโอ้ก็มี
ไม่ฟาวไม่ฟาวโอเค เร็วๆที เร็ว
ยืดรอนยืดรอนเราเพื่อนยืดรอน
ทีทีทีไม่ต้องไป ไปเรื่อยๆเนี่ยทีได้ให้มันเออ เต๋าเต๋าเข้าไปเลยเต๋า คุยกันด้วย
เนี่ยได้คู่กันโดโด เรื่องคนหนึ่ง ดำเลยดำเลยดำเลย เร็วพี่ ไปเอาไปเอาไปเรียกตำแหน่งกันก่อน เรียกตำแหน่งกันก่อน
เจ็บละ
น้ำได้นะน้ำได้ น้ำได้นะ ได้ครับน้ำได้
โอ้โหลูกนี้ครับสาเซฟแล้วนะครับ ลงซ้ำที่ข้างครับ ตอนนี้นะครับ สองทุ่มครับ ขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในครึ่งแรกนี้นะครับ เหมือนวันนี้ยามนี้โอ้โหจะบุกเยอะกว่า แต่สองทุ่มนี้จบ ได้ดีกว่า
ได้ครับเปลี่ยนได้ ไว้หน่อย ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ไปขวาไปหาชิไปขวา รับได้ครับ เลย รับ มา บอลมึงไปตีโจนะ
เออเปลี่ยนเสา
เอาเอา บอลบอลบอลมึงลงไปกลางก่อน
เปิดไปยิงหน้าพี่เหรอ
บอลมาก่อน ไอ้เจ๊นี่เดี๋ยวเสียพี่ทหาร ต้องการดิ
ได้เพิ่ม
สวยเยอะ
โอเค
แน่นอน
เพิ่ม
โอ้ โห
เดี๋ยวไม่เอาเพิ่ม
เอาละครับเสมอกันแล้วครับอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้
เพิ่ม เนี่ย
เดินคนเดียว เก็บเล่นใจง่าย โอ้ยปุ๊ก โจอยู่เด้อโจตัวเดียวนะ ไว้น้องไม่พี่ บอลบอลของโจหน่อย เฮ้ย ที่เล่นอย่างเนี้ยเชีย อีกช่วยอีก ไม่เอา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 ไม่
เฮ้ยมีเวลาอยู่เฮ้ยน้องมีเวลาอยู่ใจเย็น
ยืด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 
ไม่เป็นไรเอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่ไม่เป็นไร ท็อปท็อปท็อป ท็อปได้น้องนี่ ครับนี่น้องดีแล้วดีแล้ว
โอ้โห ตอนนี้ผัด ผัดผัดกันลุกผัดกันรับครับแหมผัดกันได้ครับตอนนี้ก็ตีเพิ่มมาครับเป็นสองต่อสองนะครับโอ้โห
ไปเร็ว
ยิงนำก่อนก็โดนไล่ครับยิงนำมายิงก็โดนไล่ครับ ลูกนี้โอ้โหเฟิร์ฟเฟิร์ฟนะครับแหมโค้งเฟิร์ฟ
จี้ไปเลยน้อง
ข้ามคานไปนิดหน่อย
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันฟัง เพิ่ม เอาสายแล้ว
เซตเซตได้ เก้าสี่น้อง ไม่ก็ไป เดินห้องเดินช่วยหน่อยเออได้แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รับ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 
โอ้โห เอาละครับ กลับมานะครับยิงขึ้นแซงสองทุ่มไปนะครับ สองทุ่มช็อตไปดื้อๆนะครับ ผู้รักษาประตูเปลี่ยนเสื้อหรือเปล่าครับเป็นเพราะผู้รักษาประตูแน่นอนครับโทษผู้รักษาประตูหรือเปล่า ชินชากับชุดสีส้มนะครับแหมวันนี้มาชุดแบล็คดำเลยนะครับ
เล่นหน้าด้วย หน้านะ
เชียร์เข้ากลางเลยเชียร์เข้ากลางเลย
บังบอล
เชียร์ยืนกลางเลยเออนั่นแหละเชียร์ยืนกลางหลักเลยเออ
เชียร์จ้องมา เชียร์พอคนพี่ไอเชียร์พอคน ไอเชียร์พี่บอลนะ
ตัวนี้ตัวนี้อ่านตัวหลังเลยตัวนี้เออเซนเตอร์เลย ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
บอล บอลเล่นหน้าเลย ไอ้นี่เล่นข้าง
เลี้ยงซ้ายเลี้ยงซ้าย
ลองลอง เฮ้ได้จบ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทางวันนี้ยังออกเนี่ย สอนเลยสอนเลย เนี่ยสอนเลย ได้หู หลังเอ้ย ไอ้ยึดโอ้โหยึดตัวเปล่าอ่ะ
เร็วไอ้ท็อปอ่ะให้มัน
เดียว
มาเอาไว้จัดบอล สวยบอลจบเลยลูกเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บอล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 อีกสองจังหวะนะ
เอกอย่าให้ไปเอกอย่าให้ไปเอกเอก
รอบตันค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาหน้าก่อน
ไปเต๋า
เราอยู่หน้าเนี่ย
เต๋าอยู่นั่นนะเต๋าอยู่เนี้ย
เฮ้ยทางหลังสั่งด้วยเอ้ย
เต๋าเต๋าอยู่เนี้ยเต๋าอยู่เนี้ยไม่ต้องไปเต๋า
ในกอมาในกอมา
เอาครบเอาครบเอาครบ ชิดหน่อยทีนี้
เต๋าได้
เก็บเล่นพาได้
กาไปเต๋า โอเคครับ
เว้ย รับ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 
เดิน
ครับขยับครับ
ตามมาเฮ้ย น่าสวย
สวยพี่ลองได้ลอง
แดง ได้
เออ
เอกศูนย์ นั่นแหละ พร้อมเล่นเฮ้ย เอกอีกทีหนึ่ง เข้าเข้า เฮ้ยทาได้ทา
เต๋าพาไปเต๋า
ทำได้ทำทำได้ทำทำได้ทำ
ทำได้ทำเต๋า
ชัวร์กว่านี้ดิ
เต๋าเต๋า โจโจโจ เต๋า
ชัวร์กว่านี้ชัวร์กว่านี้ขอชัวร์กว่านี้ ไอ้เหี้ยนั่นจบแล้ว ตอนแก่ได้ครับ เอามึงเล่นหน้านะ เอาเล่นไอ้บอสบอสเล่นกลางนี่ ดูได้
พี่หานไปให้สุดพี่หาน
ถึงถึง
หานไปให้สุด
ในกรอบในกรอบ
ได้เต๋าหาไป
ในกรอบลูกสี่ ไม่ครับ
มา ได้
เห็นหน่อยครับ
ผมขอลูกที่สี่สองสองสองอะไร
ถึง
อันบอกว่าตั้งบอกหลังอันลืมไปยิงจังหวะเล่นแล้วมันรุด
ตอบได้ละ ตอบตอบเอาหน่อยตอบ ตอบ
ทำทีกล้าทำเออ
สวยครับ เฮ้ยเฮ้ย
มามาพี่มา
ทีทีลงมาทีลงมา
ได้พี่เป็ด
ฟังบอลนั่น เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเสียงง่าย
ได้อยู่ เขาได้เขาได้ อ่าแถมได้
เสา
ไอ้บอสบอสช่วยหน่อยโอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
เฮ้ยสอง
ไม่ไม่เริ่มไหมเริ่มไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสาแต่มึงเอาตัวนี้ให้อยู่ดิ เนี่ยเออเอาอยู่ก่ะ เออ
เชฟมาเลยเชฟไม่ทันแล้วลงเล่น เล่นใหม่นาทีนึง
เฮ้ยสามคนนะเฮ้ยสามคนแล้วนะ
ทำมือผ่านพี่
เออ
รอบรอบรอบได้รอบได้
ยศภาษาเหนือแปลว่า
สามพี่พี่สามพี่พี่สามพี่พี่
ไปเนี่ยไปเนี่ย
ยืดเต็มเต็มไอ้ท็อปยืดมาบนนี้เลย ตำบลตำบลเอาเอาตำบลว่าเอาตำบลว่า เฮ้ย กินแดนไปกินแดนไปน้องกินแดนไป เราได้อีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวอ่ะ